สวัสดีครับแมงข้อมูล
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาหน่อไม้มาพี่น้องสิปอกหน่อไม้เมื่อเลยขี้ขี้ข้าน คอยสิปอกเอาหน่อไม้เนี่ยคอยสิเมื่อ อืม สำสิกินพี่น้องค่ะ เปลือกมันขอกระสิใส่กระสอบนี่แหละ เอาไปทิ้ง
ก็
อืมได้หน่อไม้บงมาเด้อพี่น้องค่ะ ฝนตกตอนหาน่ะพาไปเบิ่งอยู่ช่องอันอีสานบ้านโนนสะอาดเด้อพี่น้องค่ะ อืม คอยสิเอาไปเห็ดอันหน่อไม้สมไว้กินบ่มีหน่อไม้สมกิน หน่อไม้อัน หน่อไม้บงได้นี่ได้อืม เบิ่งเนี่ย นี่ขอยสิเอาไปเทอยู่ป่าบอกเราขอยไปเทอยู่คลองหวยพุ่น อันอันปอกอยู่อันอีหยังก็เขาเอิ้นคันเทนา
อืม
อยู่คันเทนาเอวันในพี่น้องค่ะ อืม มันน่าน้อยนอนอยู่เทียงพุ่น
เปลือกมันเดี๋ยวยังเก็บ
เออปอกใส่นี่เลย
บรรยากาศสุดยอด
อืม มื่อน่ะข่อยแกงเนาะผ้าแซ่บนะพี่เนาะ
แซ่บครับ
หน่อไม้อันนี้แกงแซ่บ
หลังจากแซลมอนกินแล้วว่าเพชรตามมากินอีกสามถ้วย
สุดยอดเลย ไม้อ่อนๆหน่อไม้ใหม่ๆหน่อย คนแถวนี้เขาก็กินอยู่เขาหาหาเอาแต่หน่อพ่นหน่อขาวๆมัน
อืม
เขาบ่เอาหรอกแบบนี้เฮาผัดบ่ บ่ค่อยได้กินเนาะพอเห็นแล้วก็ตื่นเต้น
งานอ่อนซ่อน
มันซ่อนเจ้านายน่ะไม่ไหลเด้อพี่น้องค่ะ วนต้องไปอีกป่าหนึ่งน่ะไม่ไหลเอาวันวะ
อืม
บ่อึดแต่มองหาอยากหากินพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมเฮาฮู้จักเอาวันเอาวันเราก็เป็นคนพื้นที่เนาะเราก็ฮู้หมองทำมาหากิน
ใช่
อืม ฮ่าเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย พอต้องปอกบ่ปอกบ่ได้คนนัก เขาคือพ่อทำไมเขาเป็นเด็กน้อยเขาหาบ เขาหาบกระสอบไหม แบกกระสอบไหม หาเพื่อครอบครัวเฮาพี่น้องเนี่ย บ่ได้เพื่อไผ หาอยากหากินหาเพื่อครอบครัวหาเงินกับเพื่อลูกเพื่อผัวพี่น้อง
หัวเหม่ง
เออ บ่ได้หาเพื่อผู้ใดได้ หามากับเจ้าของกับใส่เองพี่น้องเอ้ย เงินคำก็ได้ไม่มีผู้ใดมาใส่นำหรอก จะมีแต่มานาน้อยใส่น้ำพอกับแม่ <laughs> หัวเหม่งเอาผู้เดียวพี่น้อง
แมน
แม่นยังกับแม่หัวเหม่งผู้เดียว
ทุ่มเทกับหัวเหม่งผู้เดียว
อืม
อันฉาก
บ่าวเพชรนี่แห้งคักบ่ได้ยังจักบาทเลยน้ำข่อย
ฉากหลังนี่พากันย่างล่มจนว่าบาดหลายหม่องอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
แม่น
ก็จะได้คลิปมานี่บ่ธรรมดาพี่น้องหัวลุกลุ่มคุกคานสาวมนถลายไปน้ำเขื่อนเขื่อนถลายไปน้ำห้วยว่านั่นโอ้ย
ม่วนได้พี่น้องค่ะ
อืม แต่ละจังหวัดมันก็มีดีคนละอย่างพี่น้อง
อืม
มุกดาหารก็มันจีคันสิเว้าก็อาหารป่าแบบพวก อ่าหยังไงล่ะพวกเห็ดพวกหน่อไม้พวกหยังพวกหวายนี่ก็ได้กินเออ
เจ้านายเฮ็ดอีก หาแถวนี้เฮ็ดดินเฮ็ดทาน
คันสิเว้าซุมื้อนี้กุ้งก็มีกินคือกันเด้ตลาดพรเพชรเนาะแม่เนาะ
ปวก อืมราคากับบ่แพงดอก
แม่นกุ้งทะเลปลาหมึกทะเลเขาเจ้าก็นำเข้ามาขายกันซุมื้อมันเจริญถึงกันหมดแล้ว
ซ้ำกัน หามากเพื่อครอบครัวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ทางระยองก็มีทะเลให้เล่นทางนี้ก็มีน้ำโขงให้ชม
เพื่อพายบ่ได้เป็นขี้ข่าภายได้พี่น้องเป็นขี้ข่าเจ้าของ มุ่นนะ ถ้าบ่หาก็บ่มีผู้ให้ หาเองเฮ็ดเองกินเองอีก ต้องสู้ชีวิตเกิดเป็นคน ถ้าบ่สู้ก็บ่มีทุกวันนี้น้องเอ้ย
ใช่แล้ว
เราต้องสู้
แต่ละอย่างมีความดีคนละอย่าง
บ่ได้เบียดเบียนไผขอแต่เราเฮาอยู่แบบ สังคมยอมรับได้ก็ ดีไปพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปฆ่าไปแกล้งไผ สำนั้นเขาก็เอิ้นว่าคนแล้ว คนเฮามันมีดีมีส่วนในโตเบิดหั่นล่ะ เพียงแต่เฮาสิใช้เป็นประโยชน์บ่ บ่ค่อยเมื่อยค่อยจนสั่นหยัดๆอยู่ค่อยหิวข้าวบ่จัก
อืม
ถ้าค่อยสั่นค่อยหิวข้าวเด้อ อืม
เจ้าหิวข้าวแต่ว่า พอเขาได้กินข้าวแต่มื้อเช้า กินแต่ขนมนมเนย
ก็คือเห็นจะกินน้ำข่อยอยู่
โอ้ยกินมันจะไปเจ็ดแลนแววลูกขนาดกินแต่พร้อมเจ้าหั่นน่ะ
ข่อยเมื่อไปข่อยสิไปย่ำไปเฮ็ดน้ำไม้สมนะเขาบ่แกงดอก
อืม
น้ำไม้บงมา จะหน่อยเนาะอันฝนตกดูๆนี่นะ เบิ่งเสียงเขียดธรรมชาติพี่น้อง
อืมแล้วเป็นหยังเขาคือมีเหตุผลมาทายให้ตรงนี้ให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า
อยากได้ธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่ง
อยากได้ธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งล่ะ
เอฟซี ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็อยากเห็นบรรยากาศโอ้ย
แม่น เสียงเขียดเสียงกบ
มนมาหาหน่อไม้มนเห็นคอมเมนต์พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเพิ่นบอกน้องมนเอ้ยเอื้อยขึ้นฮอดบ้านเดี๋ยวเอื้อยสมาขึ้นฮอดบ้านแท้
อืม
ดีใจนี่ล่ะมนก็เลยอยากถ่ายทอด มนนี่สามารถได้ทุกสไตล์พี่น้องเขาเมืองก็ได้เขาบ้านนอกก็ได้ลุยตมลุยโคลนก็ได้บ่ลุยก็ได้เป็นคุณนายก็ได้เป็นยาจกก็ได้พี่น้องค่ะ
อืม
<laughs> เข้าใจวันนี้พ่อ
ใช่ครับ
คำว่าเป็นคุณนายและยาจก
ใช่เอาง่ายๆตั้งแต่ขี้ดินบนฟ้าได้ ตั้งแต่
ได้ทุกสไตล์
ตั้งแต่ดินหอตั้งฟ้า
แต่ว่าคุณนายก็สมมนสำนายสำเป็นคุณนายสมมนเด้อบ่เปรียบเทียบกับไผ
คุณนายในครอบครัวเจ้าของ
เออ
เอาง่ายๆคุณนายในครอบครัวบ่าวเพชร
มนบ่ได้เปรียบเทียบกับไผเด้อพี่น้อง
ใช่
มนน่ะสำหรับมนมีเงินพันสองพันมนก็เอิ้นบอกคุณนายได้แล้วสำหรับมนนะ
ใช่
มนบ่ไปเปรียบเทียบกับไผ
ฟังเสียงเขียดเสียงอึ่งห้อง
ชีวิตมันมีความสุขกับพ่อแล้ว พอแต่ลูกมันได้กินบ่เจ็บบ่เป็น บ่ไข้บ่หนาว สำนั่นผู้เป็นแม่ก็เป็นสุขแล้วพี่น้องค่ะดีใจแล้ว เออเมื่อแรงไปฉีดยาให้ลูกได้นี่
โอเคครับ
เมื่อไปอาบน้ำอาบในเด่น
อืม
พาลูกไปหาหมอ
ฮอดฉีดวัคซีนแล้วบ่
ฉีดวัคซีน อันที่จริงแต่เมื่อวานลืม
อ่า
วันนี้ถึงกำหนดฉีดแล้ว
ไปตรงเก้าห้องอะเนาะ
อืม ถึงกำหนดฉีดยาแล้ว
คนน้อยสิให้อีกแล้วบัดนี้
หายแล้ว แต่ฉีดเขาบ่ต้องห่วงนะลูกเขาบ่เป็นไข้ ปลอดภัยพี่น้อง มกกระแซบได้ทำไม โอ้ย
พี่น้องเห็นแล้วให้ขึ้นฮอดบ้านเด้อบางคนว่าข้อยเบิ่งน้ำตาเขาหล่นไหลเขาขึ้นฮอดบ้าน
ไปทอดบ้านพี่น้อง
เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเพิ่นก็สำบายอยู่เรือนหลังงามห้องแอร์งามก็จริงอยู่แต่บางทีคันเห็นจั่งซี้แล้วก็คิดฮอด
ขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดแม่
แม่น
ขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้อง
คิดฮอดบรรยากาศเก่าเก่า คนเรานี่มันมันมีความทรงจำอยู่หั้นน่ะเนาะแม่เนาะ
เนี่ย
คนทุกคนย่อมมีความทรงจำพี่น้อง แต่บ่าวเพชรสิจำแต่ความทรงจำที่ดี ทรงจำบ่ดีบ่าวเพชรบ่จำ
มนน่ะติถามว่ามีความทรงจำบ่แต่น้อยๆมีอยู่ แต่ใหญ่มาเฮามีลูกมีผัวเฮาก็ต้องคิดแยกแยะอีกแบบหนึ่ง
สิ่งใดเราเฮ็ดไปบ่ถูกใจพี่น้องแบบบ่ได้ตั้งใจก็ขอโทษขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดเพื่อความบันเทิงเนาะแม่เนาะ
ใช่แล้วครับ
อืม เราบ่ได้มีเจตนาเฮ็ดใส่พี่น้องหรือว่าเฮ็ด แบบ เฮ็ดใส่หั้นนะคันแม่นอีสานบ้านเราเขาเอิ้นคำว่าเฮ็ดใส่พี่น้องบ่มี มีแต่ว่าอยากเฮ็ดคลิป
สักข่อยสิเฮ็ดใส่ไผ เอฟซี
แม่น
ที่เม่นมานู่นนี่นั่นข่อยก็บ่เห็นหน้าเพิ่น
อืม
เออ ก็บ่รู้จักเพิ่นซ้ำ
เราบ่ได้มีเจตนาที่เฮ็ดใส่พี่น้องเรามีแต่เจตนาอยากให้พี่น้องมีรอยยิ้มเนาะแม่เนาะ เห็นพี่น้องมีรอยยิ้มก็มีความสุข
คันยุงกัดหนา
ส่วนเสียงเขียด
ความสุขเราสร้างได้ ทำให้มันทุกข์มันก็ทุกข์ ถ้าทำให้มันสุขมันก็มีความสุข นี่แหละเขาเอิ้นความสุขเขาเรียก สวรรค์ชั้นฟ้า <laughs> พี่น้องค่ะ มนต์น่ะบอกตรงๆเลยนะมนต์มากมักแบบนี้มักอยู่แบบบ้านๆแบบเงียบๆแบบนี้ บ่มักสุงสิงกับไผ อยู่จั่งซี้แหละใครจะโชคดีมาเจอไอ้วันเรา แล้วก็พอได้เบิ่งมาหน้าให้มน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเลยพี่น้อง ให้ไปอยู่น้ำกันมีหยังก็แบ่งกันกินคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ
เสียง
แต่ว่า สิให้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เฮาก็บ่ฮู้
เสียงท้องบ่เพชรฮ้องเด้อพี่น้องบ่แม่นฟ้าฮ้องเด้อมัน
คนเรามันต้องคบกันนานๆถ้าคบกันสั้นๆและเรายังไม่รู้นิสัยกัน
ใช่
ต้องดูที่ระยะยาวมันบอก
ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน โอ้ยเสียงเขียดฮ้อง
ตอนนั้นน้ำไม้ไหลออกซ้ำสีขิม
อืมอยู่ดอนตะปูเฮาก็บ่อึดหน่อไม้เลย
มันตะปูถ้าเขาผู้เดียวกับเซียวสันหลัง ย่าน
ลิงเขาเจ้าจับไปแล้วมันบ่
จับไปแล้วมันหนาฝนบ่มีหยัง
อืม อืม ข้างหลังก็เป็นไฮนาตะกร้าพี่วันเด้อพี่น้องลาวกำลังกากำลังขึ้นงามจักหน่อยแล้วก็สิมาลกกันต่ออีกบ่ได้อีกประมาณจักเดือน
นี่ตัวสิมาซอยเรา
อืม
มาลูกกะรับจ้างนำนา ถามเรามันตะวันเจ้าสิจ้างเขาเมื่อละเท่าใดสองร้อยแล้วป้าเจ้าคือเอาเปรียบข่อยใจเอาเจ้าเห็ดบ่เป็นเนาะเพิ่นฮู้แล้วมันเห็ดบ่เป็นเอาซ้ำเอาซ้ำคนเห็ดบ่เป็นเราอะ
อืม อืม
ถ้าคนเห็ดเป็นมือหาร้อยเรา
เกินนะ
อีหลีบ่เออเราอะ
คลิปนี้หวังว่าพี่น้องคงสิถูกอกถูกใจเด้อพี่น้อง ว่าวิวมันงาม เออเอาเข้าเขามานั่งกินนี่ยังคักเลยนะแม่เนาะยกผ้าเขามานั่งกินอยู่นี่ เลี้ยวไปแม่มัน เก็บเปลือกน้ำเอาไปทิ่มพร้อมเดี๋ยวพอจะหามไป
แล้วเอาไปเทพุ่นเทคลองพุ่นเทหวยพุ่น
อืม มันก็เป็นปุ๋ยเป็นหยัง
คันหน้าเพิ่นสิหก
แล้วระบบมัน
มีสองอัน มีดมันจะเข่าเท่าได้ มาไปสิไปอาบน้ำอาบใน
แม่นั่นแม่นแม่นผักขมบ่นั่นแม่นผักขมบ่นั่น หรือมันคือซื่อๆนั่นน่ะอยู่ข้างวุ้นแท้ทั้งหน้าเฮาน่ะ
เนี่ย
บ่แม่นนั่นบ่
ไม่เห็น
ทางหลังก็เป็นภูเขาภูมโนรมเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ก็จะเอาไปกัดมือ มันก็จะยอดมัน
แค่มันแกงก็ได้ถ้วยบักใหญ่
กินยำใบเห็ดทำไมแซ่บ
แกงยามใดข้อยก็มักกินยามนั้นนี่
กินยำได้ก็ขี้เหี่ยวยำนั่นพี่น้อง
จักเป็นหยังข้อยมักแกงหน่อไม้คือกันนี่
กินยำได้ขี้ไรยำนั่นแกงหน่อไม้ มันเผ็ด พอ
เอาลาพี่ลาน้อง
แล้วแล้ว อืมแล้วแล้ว
ขอบคุณการรับชมทุกการติดตามทุกกำลังใจ
สวัสดีค่ะลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ